มาดูอีก สอง บริษัทจดทะเบียนอันนี้ก็เรื่องของงบเหมือนกันนะครับ อย่างกรณีของ EGCO นะครับก็ต้องบอกว่า ในช่วงของครึ่งปีแรกก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ โดยล่าสุดนะครับคุณจิราพรสิริคำนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่า EGCO นะครับก็มีการเปิดเผยนะครับว่างวด หก เดือนแรกของปีนี้นะครับบริษัทมีกำไรสุทธิมีรายได้นะครับขออภัยฮะ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทก็ลดลงไป เล็กน้อยนะฮะ สามเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อนและมีกำไรสุทธินะครับ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท อันนี้ก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักนะครับก็มาจากการรับรู้กำไรจากการขายเงินลงทุนในโรงไฟฟ้าไลเซกในสหรัฐอเมริกานะครับที่ขายไปสัดส่วนประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวของ โบโคล็อกวินฟาร์มในออสเตรเลียนะครับประกอบกับมีการรับรู้กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงซึ่งก็เป็นผลมาจากการแข็งค่าของเงินวอนของเกาหลีใต้นะครับต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับขณะเดียวกันก็ยังมีการรับรู้การดำเนินงานที่โดดเด่นของโรงไฟฟ้าไซยบุรีโรงไฟฟ้าน้ำเทินหนึ่งนะครับโรงไฟฟ้าบ้านโป่งนะครับแล้วก็รวมถึง เงินลงทุนที่ร่วมทุนกับ พี ที จันทราอาสลีด้วยนะครับก็ถือว่าในกลุ่มพวกนี้ก็ทำให้ตัวครึ่งปีแรกของตัวของ EGCO เนี่ยออกมาค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็แน่นอนละครับคุณจิรพรเองก็พูดถึงว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้ก็คือครึ่งปีหลังนี่นะครับก็มีปัจจัยสนับสนุนที่สำคัญนะฮะจากการเตรียมปิดดีลซื้อหุ้นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่ในสหรัฐอเมริกานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์และก็จะมีการรับรู้รายได้จากโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำในสปป.ลาวนะครับที่มีปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นตามฤดูกาลก็คือในช่วงของไตรมาสสามในหน้าฝนคุณน้าชัยครับน้ำเยอะ
ครับครับ
ผลิตไฟฟ้าได้เยอะนะครับรวมถึงการรับรู้รายได้จากการขายโรงไฟฟ้านะครับที่ฟิลิปปินส์ตามสัญญาการซื้อขายนะครับฉบับใหม่ สี่ร้อยสี่สิบขอไป สี่ร้อย เมกะวัตต์นะครับระยะเวลา สิบห้า ปี นอกจากนี้เองฮะ EGCO เองก็ยังแสวงหาโอกาสการลงทุนในธุรกิจไฟฟ้าและธุรกิจพลังงานที่เกี่ยวเนื่องทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างต่อเนื่องผ่านการลงทุนในรูปแบบอาจจะเป็น เอ็ม แอนด์ เอ หรือว่า Greenfield เลยนะฮะอาจจะไปซื้อบริษัทหรืออาจจะลงทุนแบบ
ครับ
เริ่มต้นเลยก็คือ Greenfield นั่นเองอันนี้ในส่วนของ EGCO นะครับครึ่งปีแรก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะกำไรเติบโตนะครับอีกหนึ่งบริษัทนะครับก็ถือว่า
ครับ
ออกมาค่อนข้างจะดีนะครับก็คือกรณีของ บริษัท DITTO ประเทศไทยจำกัดนะครับก็มีการเปิดเผยโดยคุณฐกรรัตน กมลพรนะครับ ซี อี โอ ของทาง DITTO ก็บอกว่าในไตรมาสสองนะครับบริษัทสร้างสถิติสูงสุดใหม่นะก็ทั้งในส่วนของรายได้และกำไรนะครับโดยกำไรสุทธิหนึ่งร้อยหกสิบแปดล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนรายได้นะครับจากการขายและบริการ เจ็ดร้อย ห้าสิบเก้า ล้านบาทก็เพิ่มขึ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักก็มาจากการเพิ่มขึ้นของรายได้ธุรกิจจำหน่ายและให้บริการการบริหารจัดการเอกสารและระบบรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ โดยเฉพาะโครงการนำเข้าข้อมูลที่ดินเพื่อการจดทะเบียนออนไลน์ทั่วประเทศนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไตรมาสสอง all time high นะในแง่ของถ้าคิดเป็นรายไตรมาสนะครับ
ครับอืม
ก็น่าสนใจนะครับ ในแง่ของ DITTO ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ปีนี้ก็น่าติดตามดูสำหรับ DITTO เรื่องของ จะมีอีกโครงการนั่นคือคือสวนสัตว์ที่แถวๆคลองหกนะที่เขาได้เฟสแรกมาแล้วนะครับ
ครับ
ก็มูลค่าประมาณสัก ห้าพัน ล้านบาท แล้วก็เฟสที่สองเนี่ยครม.เนี่ยเขาอนุมัติไปนานแล้วนะ
ครับอืม
มีมติแต่ว่าตอนนี้ก็รอดูนะครับว่าจะมีความคืบหน้าในแง่ของการประมูลในเฟสนี้เฟสสองนี้เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะฮะพอได้เฟสแรกครับคุณณชัยเฟสสองก็น่าจะง่ายไหม
ก็ก็ก็น่าจะง่ายแหละเพราะว่ามันมันก็จะได้ต่อเนื่องกันไปแหละ
มีโอกาสนะ ครับ
นะครับผมอืม
นะฮะก็ติดตามดูสำหรับตัวของ DITTO ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะฮะวันนี้ราคาหุ้นก็น่าติดตามดูนะครับว่าจะตอบรับกับประเด็นตรงนี้เพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะเพราะตอนนี้กับพริบก็ยังเสมอตัวอยู่นะฮะสิบสองบาทหกสิบสตางค์สำหรับ DITTO ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ
คือคือวันศุกร์เนี่ยราคาขึ้นขึ้นกระโดดขึ้นไปแรงหน่อยนะครับแล้วก็ปิดย่อลงมานะครับผมวันนี้อาจจะ
ครับ อืมครับ ครับ อือฮึ
วันนี้อาจจะมี sell on fact บ้างก็ได้นะครับผม
อ่านะก็ก็ถือว่าเป็นปกตินะสำหรับงบออกมาปุ๊บมันก็จะมี sell on fact ก่อนนะครับ
ครับ ครับครับอืม ครับ